มาจ้า วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ The Oxygen Beachfront นะ ที่พัทยา ซึ่งเส้นที่เข้ามาก็ค่อนข้างจะลึกลับหน่อย แต่ว่าสามารถ search หาใน Google Map ได้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าของร้านนะ ตกแต่งได้สวยมาก มุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆเลย วันนี้เราพามาเดินเล่น ชมบรรยากาศคร่าวๆนะ อันนี้ก็คือเขาตกแต่งทางเดิน ร้านเนี่ยจะอยู่ติดริมทะเลเลย จอดรถเสร็จก็จะเดินตรงเข้าร้านไปเรื่อยๆ ก็จะมีโซนให้นั่งทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้ง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างดีเลย อันนี้เราก็จะพาไปดูที่ริมน้ำ เอ้ย ริมทะเลนะ นี่ก็จะมีโซนที่นั่งแบบนี้ที่หาดเลย ตอนนี้ก็คนไม่ค่อยแยะมาก แล้วก็เขาตั้งแคมป์ที่นั่งแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งตอนกลางคืนเปิดไฟเนี่ยก็น่าจะสวยทีเดียวเลย บรรยากาศน่าจะดี ลมทะเลเย็นๆ สั่งเครื่องดื่ม แฮงเอาท์หรือว่าพูดคุยพบปะเพื่อนฝูง บรรยากาศดีเลยจ้า ต้นไม้ก็แยะนะ ร่มรื่น เรามองดูแล้วก็ไม่น่าจะร้อนเกินไป หรือใครจะชอบบรรยากาศแบบส่วนตัวก็มีในร่มให้นั่งนะ